ขายอะไรดี <laughs> โอเค เอาตัวไหนดี เอาตัวโคลอนไหม ฮาไหมถ้าเกิดขายโคลอน อันนี้นะคะ นี่คือเมทอกนะคะ เมทอกมันดียังไงอ่ะเอาบอกสรรพคุณสั้นๆ เพื่อให้ทุกคนไปหาซื้อนะคะ เมทอกมันสามารถดีท็อกลำไส้ให้คุณ ตับ ไต ลำไส้หลอดเลือดเท่ากับ 4 ระบบเลยนะคะ ถ้าร่างกายของคุณ 4 ระบบนี้มันสะอาด มันสามารถทำงานได้ดีเยี่ยม โรคร้ายทั้งหมดทั้งมวลจะไม่เข้าหาคุณเด็ดขาด ตัวนี้ได้นูทรีเซลด้วยนะคะ นูทรีเซลด้านหลัง เพราะฉะนั้นนูทรีเซลได้ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ท้องผูก คุณสามารถกินตัวนี้เลย เพราะมันช่วยให้คุณระบายด้วยนะคะ ดีไหม พี่ว่าดีนะ กินอร่อยไหม พี่ว่าอร่อยนะ นะคะ โอเค สำหรับทุกท่านที่สนใจอยากจะกินเพื่อ 1 คุณไม่เคยล้างลำไส้คุณเลย บ้านคุณต้องกวาดเลย เสื้อผ้าคุณใส่ คุณต้องซักทุกวันเลย มีเชื้อโรค มีสิ่งสกปรกมากมาย เช่นเดียวกัน วันนี้คุณกินอาหารเข้าไป ไม่ว่าเป็นหมู เป็นไก่ เป็นผักผลไม้ มีสารพิษตกค้างอยู่มากมาย ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติร่างกายคุณแข็งแรง คุณสามารถหาเงินหาทองได้ไหม แต่ถ้าสมมติวันนี้คุณบอกว่า เอ้ย ประหยัดไม่อยากซื้อกิน อาหารเสริมมันแพง แต่ถ้าสมมติคุณทำให้ตัวคุณสะอาด ทำให้ตัวคุณแข็งแรง คุณสามารถหาเงินได้มากกว่ากล่องนี้ ถูกไหม กล่องนี้ 890 คุณอาจหาได้เป็นล้าน ถูกไหม ถ้าเกิดร่างกายคุณแข็งแรง คุณว่าคุ้มไหมล่ะ โอเคนะ มาสั้นๆ เพื่อให้คุณตื่นรู้ว่า เฮ้ย กินดีไหม กินเถอะ เพราะตอนนี้ไวรัสมาแล้ว ซึ่งจะอยู่หรือจะตายไม่รู้ แต่มีเงินกินดีกว่า เพื่อให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเคนะ ไปละ สั้นๆ เย้